สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย Crypto สั้นๆก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวเหรียญ Algorand นะครับ หรือว่า ALGO ALGO เนี่ยว่ามันคืออะไรนะครับ โดยตัว Algorand เนี่ยก็ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ จนหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็น Blockchain 3.0 เลยนะครับ โดย Algorand เนี่ยก็จะมาเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องการปรับขนาดของตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะรักษาความปลอดภัยของระบบได้ด้วย โอ้โห นี่มันสุดยอดนะ โดยเขาจะใช้เป็นตัว Pure Proof of Stake นะครับ หรือว่า PPOS นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน pseudo random นะครับ เพื่อป้องกันการจู่โจม บนเครือข่ายนะครับ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีการใช้งาน highly customizable smart contract ด้วยนะ โดย Algorand เนี่ยก็ได้เริ่มใช้งานจริงเนี่ยในเดือนมิถุนายนปี 2019 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดการธุรกรรมได้เกือบ 1 ล้านรายการต่อวันนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคม 2020 นะครับ โดยผู้ก่อตั้งเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Silvio นะครับ Micali ถ้าเกิดผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ก็จะเป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่แมสซาชูเซตส์นะครับ โดยผู้ก่อตั้งคนนี้เนี่ยได้รับรางวัล Turing Award นะครับในปี 2012 นะครับ จากผลงานในด้านการทฤษฎีในการปฏิบัติการคำนวณแบบ Secure Two Party นะครับ แล้วก็มีเรื่องของเงินสดอิเล็กทรอนิกส์ Cryptocurrency แล้วก็โปรโตคอลบล็อกเชนนะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีผลงานรองรับค่อนข้างเยอะนะ โดยความเร็วในการทำธุรกรรมของ Algorand เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 วินาทีนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยความเร็วในการทำธุรกิจของ Litecoin เนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.5 นาทีนะ แล้วก็ Bitcoin จะอยู่ที่ 9 นาที ซึ่งของ Algorand อ่ะ 5 วินาทีเร็วมากนะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็คือ Algorand เนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของความเร็วนะ โดยที่ยังยึดหลักในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็การกระจายอำนาจด้วย โดยในตัวโปรเจกต์ Algorand เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้มีแบบตัวผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความสามารถหรือประสิทธิภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปสั้นๆของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ได้นะครับ เราก็จะมาอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับ เป็นสรุปเหรียญสั้นๆคร่าวๆนะครับผม ในอนาคตก็จะมีการเจาะลึกเพิ่มเติมด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเอาสั้นๆคร่าวๆก่อน มาได้ทุกวันกัน แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ